ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ปีพุทธศักราช 2499 จากคำปราศัยสมัยจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นประธานกรรมการอำนวยการคุรุสภากิตติมศักดิ์ได้มีแนวความคิดวันไหว้ครูซึ่งเกิดขึ้นในที่ประชุมครูทั่วประเทศ จึงเกิดเป็นพิธีไหว้ครูขึ้นมาเพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์ครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ ทำให้เราสามารถนำไปประกอบวิชาชีพสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ในอนาคต สำหรับวันไหว้ครูทุกปีกำหนดให้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 2 ของเดือนมิถุนายน ซึ่งจะตรงกับช่วงของภาคเรียนที่ 1 ในสถานศึกษาจึงมีการจัดพิธีไหว้ครูพร้อมเครื่องบูชาพานดอกไม้ธูปเทียนเป็นสัญลักษณ์แสดงกตัญญูกตเวทิตาต่อครูอาจารย์ ซึ่งพิธีการไหว้ครูในสถานศึกษานั้นถือเป็นวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน พิธีไหว้ครูจะใช้ดอกไม้หลัก4ชนิดมาทำพานเพื่อให้ความหมายในการระลึกคุณครูประกอบด้วย ดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์แทนความแหลมคมดุจเข็มเปรียบเสมือนสติปัญญาที่มีความเฉียบคมราวเข็มประหนึ่งอาวุธที่จะใช้ป้องกันตัวได้ในทุกโอกาส ดอกมะเขือเป็นสัญลักษณ์แทนความสะอาดบริสุทธิ์ของใจเป็นคนซื่อสัตย์อ่อนน้อมถ่อมตนของลูกศิษย์ที่มีต่อครูเหมือนกับลักษณะของดอกมะเขือที่โค้งลง หญ้าแพรกเป็นสัญลักษณ์แทนความเจริญงอกงามอย่างรวดเร็วและความอดทน ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องแสดงถึงประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยสืบต่อไป เนื่องในวันไหว้ครูปีนี้โรงเรียนวัดกำแพงจัดกิจกรรมปลูกบุปผาบูชาพระคุณครูนำโดยนางสมหมายเทศขำผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกำแพงพร้อมทั้งคณะครูและนักเรียนร่วมกันปลูกต้นเข็มและต้นมะเขือเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตลอดจนการจัดพิธีไหว้ครูนี้เป็นการร่วมฟื้นฟูอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามและส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยให้อยู่คู่สังคมอย่างยั่งยืนสืบต่อไป